ทรัมป์ส่งสัญญาณถอย ดันรัสเซียยูเครนเจรจาตรงที่วาติกัน วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก มาอัปเดตความคืบหน้าการเจรจาสันติภาพยูเครนกันนะคะ ล่าสุดประธานาธิบดีทรัมป์ยกหูคุยกับประธานาธิบดีปูติน สื่อแจ้งว่าคุยกันตั้งสองชั่วโมง คุยเสร็จปั๊บทรัมป์ก็โพสต์บน Truth Social ของเขาทันทีเลย ส่งสัญญาณดูเหมือนจะใส่เกียร์ถอยนะคะ อาจจะออกจากการเป็นคนกลางไกล่เกลี่ย ถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าไปอีก ทรัมป์บอกว่าผมเพิ่งเสร็จสิ้นการสนทนาทางโทรศัพท์เป็นเวลาถึงสองชั่วโมง กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ผมเชื่อว่าการสนทนาเป็นไปด้วยดี รัสเซียและยูเครนจะเริ่มการเจรจาทันทีเพื่อหยุดยิง และที่สำคัญกว่านั้นคือการยุติสงคราม เงื่อนไขต่างๆจะถูกเจรจาระหว่างสองฝ่าย ซึ่งก็ต้องเป็นเช่นนั้น เพราะว่าพวกเขาต่างรู้รายละเอียดของการเจรจาที่ไม่มีใครอื่นจะรู้ได้ โทนและบรรยากาศของการสนทนากับระหว่างผมกับประธานาธิบดีปูตินเป็นไปอย่างดีเยี่ยม หากไม่เป็นเช่นนั้นผมก็จะรีบบอกตอนนี้ ไม่ใช่มาบอกภายหลัง รัสเซียต้องการทำการค้าขนาดใหญ่กับสหรัฐ เมื่อการนองเลือดอันหายนะนี้สิ้นสุดลง ทรัมป์ยังบอกอีกว่าผมเห็นด้วยว่านี่คือโอกาสอันยิ่งใหญ่สำหรับรัสเซียในการสร้างงานและความมั่งคั่งจำนวนมหาศาล ศักยภาพของรัสเซียนั้นไม่มีขีดจำกัด เช่นเดียวกับยูเครน สามารถได้รับประโยชน์อย่างมากจากการค้าในกระบวนการฟื้นฟูประเทศ ไม่ได้โกรธเลยนะคะ ชมลูกเดียว การเจรจาระหว่างรัสเซียและยูเครนจะเริ่มขึ้นทันที ผมได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครน บอกเออร์ซูลาวอนเดอร์เลเจนประธานคณะกรรมาธิการยุโรป บอกประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครงแห่งฝรั่งเศส นายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีแห่งอิตาลี นายกรัฐมนตรีเฟเดริกเมิร์ชแห่งเยอรมนี และประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์สตับแห่งฟินแลนด์ เขาบอกให้ทราบเรื่องผลการสนทนาระหว่างผมกับปูตินทันทีเลย หลังจากคุยจบ ทางด้านวาติกันมีพระสันตะปาปาเป็นตัวแทนนั้น ได้แสดงความสนใจอย่างมากในการเป็นเจ้าภาพการเจรจา ให้กระบวนการนี้เริ่มต้นสักทีเถอะ ทรัมป์ปิดท้ายในโพสต์ของเขานะคะ มาดูฝั่งผู้ที่เกี่ยวข้องล่ะ ทางรัสเซียยูเครน พูดไงหลังจากปูตินคุยกับทรัมป์ ประธานาธิบดีปูตินให้สัมภาษณ์สื่อนะคะ เขาบอกว่าเราหมายถึงที่คุยกับทรัมป์น่ะตกลงกันว่ารัสเซียจะเสนอบันทึกข้อตกลงที่ระบุหลักการและระยะเวลาสำหรับข้อตกลงสันติภาพที่เป็นไปได้ และเรื่องอื่นๆ รวมถึงการหยุดยิงชั่วคราวที่อาจเกิดขึ้น หากสามารถบรรลุข้อตกลงที่จำเป็นได้ ปูตินยังคงเน้นย้ำค่ะ ว่าการขจัดสาเหตุหลักของความขัดแย้งในศึกยูเครนนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเรา นั่นหมายความว่าไม่ลดข้อเรียกร้องนะคะ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ออกมายืนยันหนักแน่นเลยค่ะ ว่าจะไม่ถอนทหารออกจากสี่ภูมิภาคที่เป็นข้อพิพาท เขาบอกแบบนี้หลังจากรู้เรื่องจากทรัมป์ที่บอกว่าคุยกับปูตินมาอย่างไง ยังคงยืนยันว่ารอการเจรจาร่วมกับรัสเซียโดยตรงในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะที่ตุรกี ไม่ว่าจะที่วาติกันหรือสวิตเซอร์แลนด์ก็ตาม และยูเครนพร้อมจะหยุดยิงเต็มรูปแบบ และไม่มีเงื่อนไขแต่ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของยูเครน อ้าว สวนไหมล่ะคะ บอกว่า เอ่อ หยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไข แต่ต้องตามเงื่อนไขของยูเครน พูดเองสวนเอง เราต้องการให้สหรัฐอเมริกา ยูเครน รัสเซียและประเทศในยุโรปมีส่วนร่วมในการประชุมเจรจาอีกครั้ง เพื่อพิจารณาข้อเสนอทุกข้อบนโต๊ะเจรจา สมควรได้รับการประเมินอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่ให้ปูตินเท่านั้นที่ได้รับประโยชน์จากข้อเสนอข้อตกลงต่างๆ หากปูตินยื่นข้อเรียกร้องที่ไม่สมเหตุสมผล นั่นจะหมายถึงรัสเซียต้องการให้สงครามดำเนินต่อไป และสมควรที่ยุโรปอเมริกาและโลกจะดำเนินการคว่ำบาตรเพิ่มเติมต่อรัสเซียด้วย เห็นไหมคะ เป็นอย่างไร เห็นแววไหม ทรัมป์มาให้สัมภาษณ์สื่ออีกนะคะ บอกผู้สื่อข่าวว่าเขากำลังพิจารณาชะลอการคว่ำบาตรรัสเซียออกไป เพราะมันไม่ได้ส่งผลดีอะไรเลย แต่กลับมีผลเสียย้อนกลับมาหาสหรัฐด้วยซ้ำ ขณะที่นักข่าวก็ยิงคำถามเสียมเลยนะคะ เออ เขาบอกว่าปูตินต้องการสันติภาพจริงหรือ แต่เขาเพิ่งสั่งโจมตียูเครนอย่างหนักไปเมื่อวานนี้เองนะ ทรัมป์ตอบกลับนักข่าวทันทีแบบสาสมเลยค่ะ ก็พวกเขากำลังทำสงครามกัน พวกเขาก็โจมตีใส่กันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ เงียบกริบ นอกจากนี้ ทรัมป์ยังยอมรับว่าเซเลนสกี้ไม่ใช่คนที่จะยอมอะไรง่ายๆ แต่ยืนยันว่าจะต้องจัดการเซเลนสกี้ให้หยุดให้ได้ อาจมีคำตอบในอีกสองสัปดาห์ว่ายูเครนจะแสดงออกถึงการต้องการสันติภาพอย่างเพียงพอเหมือนกับที่พูดหรือไม่ ทรัมป์ยืนยันนะคะบอกว่านี่ไม่ใช่สงครามของสหรัฐ และเตือนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่าเขาพร้อมจะเดินจากไปหากมีการข้ามเส้นแดงเกิดขึ้น เอาละนะคะ เห็นไหม ไม่ได้เบื่อหรอกค่ะ แต่ตั้งใจแต่แรกแล้วว่าขาใหญ่ยุโรปจะมารับช่วง ไม่ทันเจรจาสันติภาพรอบใหม่เลยก็เห็นแววแล้วค่ะว่าล่มแน่นอน เพราะเซเลนสกี้เชื่อว่ายุโรปยังไงก็หนุนเต็มที่อยู่แล้ว ขณะที่รัสเซียยังคงยืนหยัดในจุดยืนไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวเลย ที่แนวหน้าสนามรบก็ชนะเห็นเห็น ทุกวันนี้ยูเครนมีแต่ถอยร่นนะคะ ถ้าสหรัฐยุโรปไม่มาเติมเงินเติมอาวุธเติมทหารเพิ่ม เสร็จเรื่องจะเพิ่มให้ยูเครนมามีเอี่ยวร่วมโต๊ะเจรจานี่คงยากค่ะ ปูตินคงเข็ดแหละ มิ้นสองฉบับหลอกลวง ทรัมป์แสดงท่าทีแล้วว่าให้เวลาเซเลนสกี้สองอาทิตย์นะคะ แต่แค่สองอาทิตย์เนี่ยรัสเซียบุกกระหน่ำไปไกลแล้วค่ะ ในภูมิภาคใหม่ที่เป็นเป้าหมายที่จะให้เป็นเขตกันชน เพราะไม่มีคำสัญญาเรื่องหยุดยิงในช่วงนี้เลย เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้มีโอกาสทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเราบริจาคตรงได้ที่สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ค่ะ